ไม่เคยมีนักมวยคนไหนบนโลกใบนี้ทำกับแอนโทนีโจชัวได้ขนาดนี้ครับ ด้วยการส่งนักมวยดีกรีเหรียญทองโอลิมปิกเกมส์ร่วงลงกับพื้นถึง สี่ ครั้งในไฟต์เดียวครับ ก่อนไฟต์ดังกล่าวนะครับ โอ้โห เรียกว่าโอกาสแทบมองไม่เห็นดีกว่าครับ ถ้าเราจับแอนดี้ ลุยส์มาเปรียบเทียบกับแอนโทนีโจชัวครับ ถือว่ามวยคนละเกรดเลยครับ วันนี้กลับมาย้อนรอยดูในไฟต์นั้นกันหน่อยครับ ทำไมนักชกอย่างแอนดี้ ลุยส์ที่ถูกเรียกว่า โอ้โห ตุ้ยนุ้ยเหลือเกินมีไขมันเต็มไปหมด ถึงสามารถเอาชนะแอนโทนีโจชัวได้
Main Stand Story เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Fist Club คลับกำปั้นของคนรักสังเวียน by จิตรกร ศรีคำเครือ
สวัสดีครับ ต้อนรับสู่ Fist Club คลับกำปั้นของคนรักสังเวียนนะครับ ทาง Main Stand Thailand ของเรานะครับ ใครยังไม่ได้กด subscribe ฝากไว้หน่อยแล้วกันครับ เรื่องราวของนักสู้บนเวทีและนอกเวทีนะฮะ หยิบยกมาเล่าสู่กันฟังแบบนี้นะครับ ย้อนกลับไปครับในวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันสิบเก้า ครับ ถือว่าเป็นมีอีกหนึ่งไฟท์ที่อยู่ในความทรงจำครับ ถูกเรียกว่าเป็นไฟท์ที่ยอดเยี่ยมแห่งปีด้วยซ้ำครับนั่นคือการชกชิงแชมป์โลกในรุ่นเฮฟวีเวทครับ แอนดี้ รุยซ์ จูเนียร์ครับ นักชกที่ถูกเรียกว่าเป็นนักชกไขมันสูงเจ้าเนื้อนะฮะ แต่ว่าสร้างความแปลกประหลาดใจได้ครับ ด้วยการเอาชนะแอนโทนีโจชัว พร้อมกับคว้าแชมป์โลกเฮฟวีเวทได้สำเร็จ วันนี้กลับมาย้อนรอยดูในไฟท์นั้นกันหน่อยครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นครับ ทำไมนักชกอย่างแอนดี้ รุยซ์ที่ถูกเรียกว่า โอ้โห ตุ้ยนุ้ยเหลือเกินมีไขมันเต็มไปหมด ถึงสามารถเอาชนะแอนโทนีโจชัวได้ ซึ่งมีดีกรีอยู่ในระดับแชมป์โลกและก็เหรียญทองโอลิมปิกนะครับ เราว่ากันถึงรูปร่างของนักมวยก่อนครับ คือหลายๆคนอาจจะมองว่านักชกเฮฟวีเวทมีจำกัดในเรื่องของน้ำหนักอยู่ตรงไหนนะครับ จริงๆแล้วไม่มีนะฮะ ขอแค่น้ำหนักไม่ต่ำกว่า เก้าสิบเอ็ด กิโลกรัม แค่นั้นครับ ที่เหลือเนี่ยจะหนักเท่าไหร่เนี่ย ถ้าคุณขึ้นชกได้ มีความพร้อม มีความฟิตเพียงพอ สามารถขึ้นชกได้เลยครับ ซึ่งแอนดี้ ลุยส์ก็อาจจะไม่ใช่นักมวยคนแรกที่ถูกมองว่าเป็นนักชกตุ้ยนุ้ยแบบนี้นะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยเราเห็นมาหลายๆคนแล้วครับ อ่านในยุคของจอร์จโฟร์แมนที่ยุคปลายๆหน่อยนะ ก็เห็นว่ารูปร่างค่อนข้างจะออกไปทางเจ้าเนื้อมากหน่อย ริดดิกโบ หรือไทสันฟิวรี่เองก็ตามแต่ครับ เพียงแต่ว่าด้วยน้ำหนักตัวที่อาจจะมากเกินไปนะครับ มันส่งผลถึงเรื่องจุดอ่อนได้ครับ ยกตัวอย่างอย่างเช่นเอริกอีสก็ได้ครับ หรือว่าเจ้าของฉายาที่เราคุ้นหูกันนะครับ บัตเตอร์บีนนั่นเองครับ บัตเตอร์บีนเนี่ย ชนะมาถึง เจ็ดสิบเจ็ด ไฟต์นะครับ ทั้งๆที่มีน้ำหนักเกิน หนึ่งร้อยเก้าสิบ กิโลกรัม เพียงแต่ว่าจุดอ่อนของเขาเนี่ยคือเรื่องระบบการหายใจครับ เพราะขีดจำกัดของน้ำหนักเกินเหล่านี้นะครับทำให้การยืนระยะเนี่ยอาจจะไม่นานมากนะเราจึงเห็นบัตเตอร์บีนเนี่ยชกเต็มที่อาจจะ สี่ ยก หก ยก แปด ยก สิบ ยกอะไรก็ว่าไป แต่ถ้าเกินตามมาตรฐานสัก สี่ ยกไปแล้วเนี่ยโอ้โหเหนื่อยครับ เหนื่อยมาก ด้วยน้ำหนักตัวที่มันมากเกินไปครับ หรืออาจจะเป็นในเรื่องของจังหวะการหมุนสะโพกก็ได้ครับ เพื่อเพิ่มแรงเหวี่ยง ซึ่งส่งผลต่อน้ำหนักหมัดแน่ๆ นั่นหมายความว่ามวลไขมันหรือว่าแฟตเนี่ยนะฮะตามหลักแล้วสำหรับนักมวยเนี่ยไม่ควรเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ของร่างกาย และมันก็ไม่ได้มีผลประโยชน์ในเรื่องที่ทำให้น้ำหนักหมัดมากขึ้นด้วย เผลอๆเป็น ผลเสียด้วยซ้ำไป อย่างไรก็ตามครับ นักมวยที่เต็มไปด้วยไขมันเนี่ย อันนี้ต้องทำความเข้าใจก่อนครับว่า แม้ว่าเขาจะเป็นคนอ้วนนะครับ แต่เป็นคนอ้วนที่อยู่ในกลุ่มของนักกีฬานะครับ เขาไม่ใช่เป็นคนอ้วนที่ใช้ชีวิตตามปกติทั่วๆไปที่เต็มไปด้วยการกินดื่มแบบไร้ระเบียบวินัยขนาดนั้น มองในแง่บวกนะฮะ ไขมันเหล่านี้มันก็มีประโยชน์อยู่บ้างครับ เพราะว่าเป็นสารอาหารสำหรับสมอง และช่วยให้ความชุ่มชื้น รวมถึงป้องกันเซลล์ในร่างกายที่เปราะบางด้วยครับ แต่อย่ามากเกินไป สิ่งสำคัญคือการสร้างพลังงานให้ทั่วร่างกายนั่นเองครับ และไม่ควรออกกำลังกายแบบเฉพาะจุด ซึ่งถ้าทำได้เนี่ยมันก็พอจะมีประโยชน์ครับ นั่นคือการเรียนรู้ที่จะถ่ายเทน้ำหนัก เพื่อส่งน้ำหนักส่วนต่างๆของในร่างกายเนี่ยไปเพิ่มพลังให้กับหมัดของคุณครับ เช่นการวางน้ำหนักไว้ที่เท้าหลังจะช่วยให้สามารถทำให้การเคลื่อนไปข้างหน้านั้นมีพลังมากขึ้น และมันยังใช้ได้กับทุกๆกีฬาด้วยนะครับ ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยมันต้องใช้เวลาในการฝึกซ้อมครับ ฝึกหนักให้มันเกิดความเคยชินขึ้นมา และจะทำให้ น้ำหนักหมัดนั้นหนักขึ้นได้ครับ ส่วนอีกหนึ่งเรื่องที่ถูกตั้งคำถามครับว่านักมวยที่มีไขมันเยอะเนี่ยช่วยรับแรงกระแทกของน้ำหนักหมัดคู่ต่อสู้ได้จริงๆหรือเปล่า คำตอบนี้คือไม่ได้ช่วยครับ เหตุผลก็คือไขมันเนี่ยนะครับ สถานะของมันก็คืออะไรก็ตามแต่ที่มันยุ่ยๆหน่อยครับ ไม่ได้มีความแข็งแกร่งอะไร ดังนั้นกล้ามเนื้อเนี่ยแหละครับต้านทานความรุนแรงได้มากกว่าแน่ๆ เพราะกล้ามเนื้อ หนึ่ง กิโลกรัมเนี่ยนะครับ มีขนาดเล็กกว่าไขมันที่มีน้ำหนักเท่ากันถึง ห้า เท่า เพราะฉะนั้นกล้ามเนื้อจึงมีความกระชับและความแข็งแกร่งเป็นอย่างดีครับ ในการป้องกันอยู่แล้ว นอกจากนี้ครับยังมีการวิจัยออกมาด้วยนะครับ บอกว่าไขมันในร่างกายเนี่ยไม่ได้ช่วยลดความเจ็บปวดลงแต่อย่างใดครับ แต่กลับจะทำให้ไวต่อความรู้สึกเจ็บปวดมากกว่าการมีกล้ามเนื้อด้วยซ้ำ สรุปได้ว่าถ้าคุณมีไขมันมากเกินไป ก็จะเป็นภาระต่อข้อต่อและชะลอการตอบสนองครับ นอกจากนี้ยังทำให้มีความเจ็บปวดมากขึ้นในเวลาเคลื่อนไหวด้วย เพราะไขมันนั้นหนาแน่นน้อยกว่ากล้ามเนื้อ ถ้าเรามองถึงตรงนี้นะครับ หลักฐานตามหลักวิทยาศาสตร์และโภชนาการเนี่ย เห็นเลยครับว่า ไขมันไม่ได้มีประโยชน์อะไรครับ ไม่ได้ช่วยอะไรมากนัก โดยเฉพาะนักกีฬา คำถามก็ใหญ่ๆก็คือ แล้วถ้าอย่างนั้นนะครับ แอนดี้ รุยซ์ จูเนียร์ครับ ที่มีน้ำหนักตัวถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสอง กิโลกรัมเนี่ย ร่างท้วมตุ้ยนุ้ยเต็มไปด้วยไขมัน ทำไมถึงเอาชนะแอนโทนีโจชัวได้ ก่อนไฟต์ดังกล่าวนะครับ โอ้โห เรียกว่าโอกาสแทบมองไม่เห็นดีกว่าครับ ถ้าเราจับแอนดี้ รุยซ์มาเปรียบเทียบกับแอนโทนีโจชัวครับ ถือว่ามวยคนละเกรดเลยครับ โจชัวชนะรวดมา ยี่สิบสอง ไฟต์เป็นการชนะแบบไม่ครบยก ยี่สิบเอ็ด ไฟต์ครับ เคยเป็นเจ้าของเหรียญทองมวยสากลสมัครเล่นเฮฟวีเวทในโอลิมปิกเกมส์ สองพันสิบสอง ด้วยครับ ที่สำคัญครับชื่อเสียงฝีไม้ลายมือเนี่ยได้รับการยอมรับทั่วโลก และก็มองว่าโจชัวเนี่ยมองข้ามไฟต์นี้ด้วยซ้ำไป เพราะจบไฟต์นี้แล้วโปรแกรมของเขาต่อไปก็คือการขึ้นชกซูเปอร์ไฟต์ครับกับดิออนเต้ไวเดอร์เจ้าของแชมป์จากสถาบัน wbc อย่างไรก็ตามครับ เมื่อการแข่งขันเริ่มต้นทุกอย่างอยู่บนเวทีครับ แม้ว่าโจชัวจะเป็นต่อตามหน้าสื่อครับ แต่กลายเป็นว่ามวยรองบอลอย่างรุยส์เนี่ยกลับเดินหน้าดักชกเข้าเป้าได้มากกว่า นี่คือการป้องกันแชมป์โลก สี่ สถาบันของแอนดี้โจชัวนะครับ ทั้ง ดับเบิลยู บี เอ ดับเบิลยู บี โอ ไอ บี เอฟ และ ไอ บี โอ ครับ แต่สุดท้ายผลลัพธ์ออกมานะครับ ยกที่ สาม โจชัวส่งลุยส์ร่วงลงกับพื้นก่อนครับ แต่หลังจากนั้นเป็นโอกาสของแอนดี้รุยส์เลยครับ เขาลุกขึ้นมาครับ และใช้เวลาไม่ถึง สิบ วินาทีครับ ในการส่งแอนดี้โจชัวร่วงลงกับพื้นครั้งแรก ก่อนที่จะทำได้อีกครั้งหนึ่งครับ ต่อยให้โจชัวร่วงลงกับพื้นในช่วงปลายยกที่ สาม โดยมีเสียงระฆังนั้นช่วยชีวิตเอาไว้ การชกดำเนินมาถึงยกที่ เจ็ด ครับ แอนดี้รุยส์จัดการขั้นเด็ดขาดครับ ต่อยโจชัวร่วงลงกับพื้นนับ แปด ครั้งที่ สาม และลุกขึ้นมาสู้ต่อ และถัดมาไม่กี่อึดใจครับ ลุยส์ก็ต่อยโจชัวร่วงลงนับ แปด ครั้งที่ สี่ ครับ กรรมการนับจนกระทั่งหยุดเพื่อคุยกับโจชัวครับไหวหรือเปล่า เพียงแต่ว่าการตอบสนองอาจจะไม่ดีพอในมุมมองของกรรมการ จึงยุติการชกครับ ไม่เคยมีนักมวยคนไหนบนโลกใบนี้ทำกับแอนโทนีโจชัวได้ขนาดนี้ครับ ด้วยการส่งนักมวยดีกรีเหรียญทองโอลิมปิกเกมส์ร่วงลงกับพื้นถึง สี่ ครั้งในไฟต์เดียวครับ และรุยส์ก็กลายเป็นแชมป์โลก สี่ สถาบัน คำถามตามมาก็คือแอนดี้ รุยซ์ จูเนียร์เนี่ยเป็นใครมาจากไหนครับ ทำไมถึงได้ชิงแชมป์โลก นี่คือนักชกเชื้อสายอเมริกันเม็กซิกันครับ ถ้ามองไปที่สถิติในการชกสมัครเล่นเนี่ยถือว่าไม่ขี้เหร่ครับ เขาเก็บชัยชนะไปถึง หนึ่งร้อยห้า ครั้งครับ และแพ้เพียงแค่ ห้า ไฟต์เท่านั้น ฉายาของลุยส์เนี่ยติดอยู่บนกางเกงเลยนะครับว่า The Destroyer ครับ แปลตรงๆก็คือจอมทำลายล้าง เพียงแต่ว่าไอ้ฉายาเนี่ยมันไม่ได้มาเพราะว่าผลงานบนเวทีนะครับ แอนดี้ รุยส์เปิดเผยว่าไอ้ชื่อจอมทำลายล้างเนี่ยติดตัวเขามาตั้งแต่เด็กๆครับ เหตุผลก็คือคนรอบข้างเนี่ยเรียกเขาแบบนั้นเพราะผมเป็นเด็กที่ซุ่มซ่าม หยิบจับอะไรก็แตกหักไปหมด ของเล่นอะไรที่ได้มาใหม่ไม่กี่วันก็พังหมด เขาจึงถูกเรียกชื่อนี้มาตั้งแต่เด็ก และก็ใช้ชื่อ The Destroyer เนี่ยนะฮะ จอมทำลายล้าง เป็นฉายาของตัวเองครับ ส่วนเหตุผลที่ได้ขึ้นชิงแชมป์โลกครับ ทั้งๆที่เขาไม่ได้อยู่ใน ranking top สิบ ด้วยซ้ำ เหตุผลง่ายๆก็คือส้มหล่นครับ เพราะเดิมทีแล้วนะฮะ คู่ชกของแอนโทนีโจชัวคือจาเรมิลเลอร์ครับ แต่ปรากฏว่าตรวจโด๊ปไม่ผ่านครับ คราวนี้เลยต้องหาคู่ชกใหม่ พูดง่ายๆก็คือ หามวยบันไดคนใหม่ครับเพื่อต่อยอดในการยืดสถิติป้องกันแชมป์ให้กับแอนโธนีโจชัวแล้วก็ปูทางไปสู่ซูเปอร์ไฟท์ในการเจอกับดิออนเต้ไวเดอร์นั่นเองครับแอนดี้ รุยซ์เนี่ยรู้ว่าตัวเองต้องขึ้นชกชิงแชมป์โลกก่อนวันแข่งเพียงแค่หกสัปดาห์ครับเพียงแต่ว่ามันเป็นหกสัปดาห์ที่เขาเปลี่ยนแปลงตัวเองอย่างสิ้นเชิงครับนี่คือไฟท์ที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตของเขาครับแม้ว่าจะถูกมองว่าเป็นแค่มวยแทนแต่อย่างน้อยเขาก็คิดว่าตัวเองควรจะต้องทำหน้าที่ให้สมศักดิ์ศรีครับปกติแล้วรุยซ์เป็นนักมวยที่ไม่ได้เคร่งครัดในเรื่องของการกินเท่าไหร่ครับ เรียกว่าไร้วินัยเลยดีกว่าอาหารฟาสต์ฟู้ดของทอดเหล่านี้คืออาหารจานโปรดของเขาครับแต่หลังจากที่รับรู้ว่าจะต้องขึ้นชกกับแอนโทนีโจชัวหกสัปดาห์นั้นครับเขาจึงเริ่มดูแลตัวเองมากขึ้นนอกจากนี้ยังมีอัลเฮมอนครับหนึ่งในเจ้าพ่อวงการมวยโลกเนี่ยซึ่งมีทั้งแมนนี่ปาเกียวแล้วก็ฟลอยด์เมย์เวทเธอร์จูเนียร์อยู่ในสังกัดเนี่ยเข้ามาดูแลด้วย แล้วก็ทำให้แอนดี้ รุยซ์นั้นต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองเขาบอกว่าเปลี่ยนชีวิตหลายอย่างเลยครับไม่กินฟาสต์ฟู้ดหรือของกินราคาถูกที่ไม่มีคุณค่าทางโภชนาการเลยไม่เลยครับแม้แต่เมนูเดียวมีคนบอกว่าต่อให้คุณฝึกหนักแค่ไหนแต่ถ้ายังไม่เลิกกินของห่วยๆการซ้อมของคุณก็จะไม่มีความหมายอะไรเลย แล้วเขาก็เริ่มต้นครับทุ่มเททุกอย่างให้กับการเตรียมตัวครั้งนั้นซึ่งถ้ามองย้อนกลับไปนะฮะลุยส์เนี่ยเริ่มต้นฝึกซ้อมมวยมาตั้งแต่อายุหกขวบครับมันเริ่มจากด้วยบุคลิกนิสัยของเขาครับเป็นเด็ก hyper อยู่ไม่สุขครับครอบครัวจึงพาตัวไปฝากอยู่ที่ค่ายมวยที่ซานตาครูซครับและด้วยความที่เป็นเด็กอ้วนมาตั้งแต่ตอนนั้นครับทุกครั้งที่เวลาขึ้นชกเนี่ยด้วยน้ำหนักตัวเนี่ยเขามักจะไม่มีคู่ชกที่อยู่ในรุ่นอายุเดียวกันครับนั่นหมายความว่า เขาต้องชกข้ามรุ่นตลอดเวลาครับในการเจอกับเด็กที่โตกว่า อายุมากกว่ามันอาจจะเป็นจุดที่ทำให้เขากลายเป็นมวยกระดูกแข็งเกินเบอร์ครับแม้ว่าช่วงแรกเนี่ยจะสู้ไม่ได้เลยนะฮะเจอเด็กโตกว่าเนี่ยไล่ทุบไล่ชกแบบจนร้องไห้กลับบ้านครับแต่สุดท้ายก็ค่อยๆพัฒนาตัวเองขึ้นมาครับแล้วก็กลายเป็นเจ้าของสถิติในการชกมวยสากลสมัครเล่นถึงหนึ่งร้อยห้าครั้งอย่างที่บอกไปข้างต้นและถ้าวัดในการชกระดับอาชีพนะฮะ ก่อนที่จะขึ้นชกกับโจชัวเนี่ยเขาแพ้แค่ครั้งเดียวครับเท่านั้นยังไม่พอนะฮะแอนดี้ รุยซ์คือหนึ่งในลูกศิษย์ของเฟรดดี้โรชครับโค้ชเทรนเนอร์ระดับโลกแล้วก็เป็นเทรนเนอร์ของแมนนี่ปาเกียวครับรวมถึงยังเก็บตัวยังซ้อมอยู่ที่ไวการ์ดยิมครับซึ่งเป็นยิมอันโด่งดังมากของสหรัฐอเมริกานี่อาจจะเป็นอีกหนึ่งสาเหตุครับที่ทำให้เขานั้นมีความสามารถซ่อนเร้นอยู่แม้ว่าจะอยู่ภายใต้รูปลักษณ์ที่ทำให้หลายคนนั้นคิดดูถูกได้สไตล์การชกของลุยส์นั้นสวนทางกับน้ำหนักตัวเลยครับแม้ว่าจะหนักถึงหนึ่งร้อยยี่สิบสองกิโลกรัมครับแต่ความไวในการออกหมัดนั้นถือว่าปราดเปรียวครับครั้งหนึ่งครับบ๊อบอารัมครับโปรโมเตอร์ระดับโลกเนี่ยบ๊อบอารัมบอกว่า ต่อให้เขาจะชนะมาเรื่อยๆเนี่ยนะฮะแต่เขาก็ไม่ค่อยได้รับเครดิตเท่าไหร่เพราะทุกคนเนี่ยไปจำภาพที่เขาเป็นนักชกรูปร่างตุ้ยนุ้ยเต็มไปด้วยไขมันแบบนี้นะครับถูกมองว่าเป็นนักชกอ้วนจอมขี้เกียจอะไรก็ว่าไปแต่บ๊อบอารัมบอกว่าโอเคเขาอาจจะอ้วนก็จริงครับแต่หมัดของเขาอ่ะโคตรเร็วเลยครับและอีกหนึ่งอย่างที่มันเป็นความลับก็คือต่อให้ชนะนะครับเขาก็มักจะหาจุดอ่อนครับเพื่อพัฒนาตัวเองขึ้นไปเรื่อยทุกครั้งที่ถูกสัมภาษณ์นะครับลุยส์มักจะพูดอยู่เสมอว่าหลายคนมักจะหัวเราะเยาะเขาครับลุยส์พูดอีกครับว่าผมโดนคนอื่นประเมินไว้ต่ำมาตลอดทั้งชีวิตครับดังนั้นผมไม่กลัวหรอกครับผมพร้อมจะเจอมันอยู่แล้วและผมคิดว่าสไตล์การชกของผมนั้นอยู่ที่ความเร็วและความเคลื่อนไหวซึ่งผมมั่นใจว่าแอนโทนีโจชัวไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อนและเมื่อเสียงระฆังดังขึ้นครับความจริงก็ปรากฏอย่างที่เราเห็นกันเขาเอาชนะแอนโทนีโจชัวได้คว่ำแชมป์โลกสี่สถาบันลงได้และกลายเป็นแชมป์โลกคนใหม่ซึ่งชัยชนะครั้งนั้นนะครับเกิดขึ้นจากหลายสิ่งหลายอย่างประกอบเข้าด้วยกันทั้งความกระหายอยากความสามารถเฉพาะตัวและการมีวินัยอย่างจริงจังตลอดหกสัปดาห์ก่อนขึ้นชกและสิ่งสำคัญอาจจะรวมไปถึงมุมมองของโจชัวด้วยครับที่เจอคู่ชกแบบคาดไม่ถึง หรือเราอาจจะเรียกได้ว่าประมาทก็ได้ครับน้ำหนักที่มากเกินไปไม่ได้มีปัญหาสำหรับลุยส์เลยครับเพราะการเตรียมตัวมาอย่างดีของเขาครับโอเคครับเขาอาจจะอ้วนเกินไปบ้างแต่ก็ยังมีความเร็วอยู่เขาอาจจะดูมีรูปร่างไม่เหมือนนักกีฬาแต่คางก็แข็งเอาเรื่องอยู่เช่นเดียวความไวในการออกหมัดหมัดชุดของเขานั้นคล่องแคล่วราวกับปีศาจครับแม้ว่ารูปร่างอาจจะชวนดูถูกดูแคลนครับแต่สุดท้ายแล้วมันวัดกันที่ประสิทธิภาพสรุปก็คือบางครั้งบางช่วงเวลาครับเรื่องน้ำหนักตัวคือสิ่งสำคัญครับแต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าคุณอ้วนแล้วจะไม่สามารถเป็นผู้ชนะได้มันขึ้นอยู่กับตัวบุคคลครับว่าคุณจริงจังกับมันขนาดไหนว่าคุณพยายามกับมันขนาดไหนแม้ว่าสุดท้ายแล้วแอนโทนีโจชัวจะมาทวงเข็มขัดแชมป์โลกคืนได้ในไฟท์ล้างตาครับแต่อะไรก็ตามแต่ครับไฟท์นั้นในปี สองพันสิบเก้า ถูกยกย่องว่าเป็นไฟท์ยอดเยี่ยมและดุเดือดมากครับในฐานะนักชกคนหนึ่งที่เต็มไปด้วยไขมันน้ำหนัก หนึ่งร้อยยี่สิบสอง กิโลกรัมสามารถน็อกเอาท์เจ้าของแชมป์โลกลงได้สำเร็จครับ นี่แหละครับเรื่องราวของแอนดี้ ลุยส์ จูเนียร์ครับใครจำไฟท์นั้นกันได้บ้างนะครับลองคอมเมนต์เข้ามาบอกกันหน่อยครับหยิบยกเรื่องนี้เอามาเล่าสู่กันฟังฝากแฟนๆหมัดมวยนะครับขอบคุณมากๆครับสำหรับการติดตามนะครับใครยังไม่ได้กด subscribe ฝากไว้หน่อยอีกครั้งนะครับสำหรับ Main Stand Thailand ของเราครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่ชื่นชมคอนเทนต์ของเรานะครับผ่านทางช่องทางของ Main Stand Thailand นะครับตอนนี้กำลังเดินหน้าเข้าสู่หลัก ห้าแสน ซับแล้วอยากถึงเร็วๆนะครับใครที่เข้ามาดูแล้วเอ้ยยังไม่ได้กด subscribe ฝากไว้ด้วยครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกับช่องของเราด้วยนะครับรวมถึงช่องทาง podcast นะครับ SoundCloud Spotify Apple Podcast นะครับแล้วก็ถ้าใครพลาดคอนเทนต์ดีๆนะฮะเรายังมีอีกเยอะแยะมากมายครับตามเข้าไปดูได้เลยนะครับขอบคุณมากครับ